พี่บอยอยู่ที่พระราชวังพญาไทนะคะนี่คืองานที่เก๋แล้วก็ ไม่ควรพลาดนะทุกคนที่สนใจนะคะด้านหลังของพี่บอยตอนนี้เขาเป็นเรื่องของการ mapping ภาพใช้เทคโนโลยีในการฉายจอเข้าไปในตึกนะคะซึ่งอาคารนี้เป็นอาคารพระราชวังพญาไทซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เคยเข้ามาในเวลากลางคืนนะคะเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า จอนี้เขาแสดงถึงอะไรเขาแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพแล้วก็ สิ่งที่พระองค์ท่านก็คือรัชเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ย ดำเนินการหรือคิดให้กับคนไทยนะคะอย่างเช่นเพิ่งรู้นะว่า บ้านเราเนี่ย เร็วกว่าอังกฤษเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเริ่มจากรัชกาลที่หกหรือว่าการประปา ในเมืองหลวงเนี่ยนะฮะรวมไปจนถึงเมื่อกี้เซอร์ไพรส์มากไม่รู้เลยว่า โรงพยาบาลรวมไปจนถึงดุสิตธานีก็คืออยู่ตรงนี้ดุสิตธานีคืออะไรดุสิตธานีคือเมืองที่ จำลองการเรียนรู้เรื่องของประชาธิปไตยนะอย่างถูกต้องเนี่ยก็เริ่มต้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพระราชวังแห่งนี้เนี่ยพระราชวังพญาไทแห่งนี้จึงมี ประวัติศาสตร์ที่สำคัญกับประเทศไทยเรานะหลายท่านก็น่าจะทราบดีว่ารัชเกล้ารัชกาลที่หกนี่ก็มีพระอัจฉริยภาพด้านอาร์ตเนาะประพันธ์กรประพันธ์บทเพลงประพันธ์นวนิยายอย่างเช่นดังที่สุดก็คือมัชฌนพาธาเป็นต้นนะแล้วข้างในเนี่ยเขาเสียเงินสองร้อยเธอแต่ข้างในเขาจะ mapping พูดง่ายๆว่าเอาพระราชวังพญาไทเนี่ยค่ะ ใส่ดนตรีใส่แสงแล้วก็ใส่ ความเป็นประวัติศาสตร์อย่างทันสมัยลงไปให้คนที่มาเนี่ย ได้เพลิดเพลินเนาะอย่างพี่บอยเองเนี่ย เป็นคนชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วแต่เด็กๆหรือว่า คนอยากถ่ายรูปเนี่ยมาแล้วก็ถ่ายรูปฉ่ำนะพี่บอยเห็นหลายๆท่านเนี่ยมาร่วมงานเนี่ยแต่งแต่งชุดแบบยุคแกสปี้ก็คือยุคในรัชกาลที่หกที่เริ่มมีวัฒนธรรมการแต่งตัวเรื่องผ้าลูกไม้มาผสมกับผ้าไทยผ้าโจงกระเบนผ้าถุงเพราะฉะนั้นก็จะมีการแต่งตัวแบบ ลูกไม้สวยๆกับผ้าถุงไทยตึกที่เราเห็นอยู่เนี่ยนี่เป็นเป็นช่างอิตาลีในยุคนั้นนะรัชกาลที่หกเนี่ยท่านก็ ไปจ้างมาจากอิตาลีเพื่อที่จะมาสร้างพระราชวังแห่งนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีความผสมผสานระหว่าง สถาปัตยกรรมอิตาลีซึ่งเป็นของยุโรปกับสถาปัตยกรรมไทยด้วยนะก็มาแล้วเพลินน่ะแต่ละท่านแต่งตัวแบบว่าร่วมสมัยมากเหมือนย้อนเข้าไปในยุครัชกาลที่หกจริงๆนี่คือส่วนหนึ่งของ ผู้ที่มาร่วมงานนะคะแล้วก็รื่นรมรื่นเริงไปกับชีวิตการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะล้นเกล้ารัชกาลที่หกนี่อ่า
สาธุสาธุ
ค่ะ พี่บอยเคยเข้ามาครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเป็นกลางวันเนาะแต่การเข้ามาตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็น lighting เราจะเห็นการตกแต่งที่แปลกตาไปแล้วก็ทำให้การการการเดินการเดินชมพระราชวังในเวลายามกลางคืนเนี่ยก็เพลิดเพลินนะคะอย่างจุดนี้เนี่ยที่หลายๆคนถ่ายกันอยู่เนี่ยเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะเป็นมังกรชูนะคะ คาถาวชิราวุธอยู่นี่ก็ซึ่งเป็นนักกษัตริย์ของรัชเกล้ารัชกาลที่หกท่าน ประสูตินะฮะในปีมังกรนะฮะแล้วก็มีพระราชลัญจกรก็คือตัว วชิราวุธเนี่ยค่ะตัวนี้คือพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่หกนะด้านในสวนเนี่ยจะเห็นดอกกุหลาบเยอะมากเพราะนี่คือที่มาของ แนวคิดนะในการเอาพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่หกนั่นก็คือมัทนาพาธาผู้หญิงสาวสวยที่ เกี่ยวข้องกับดอกกุหลาบเนี่ยนะคะมาประดับเอาไว้ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ดอกซึ่งเป็นปีที่รัชกาลรัชกาลที่หกเนี่ยประพันธ์นะฮะบทประพันธ์มัทนาพาธานะแล้วเผยแพร่เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นปีที่ทางการจัดงานเนี่ยเอาดอกกุหลาบ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ดอกเนี่ยมาใส่ไว้ในในสวนนะฮะนี่คือบริเวณ สวนโรมันซึ่งหลายๆคนดูแล้วอุ้ยสวนโรมันนี้มาอยู่ในพระราชวังพญาไทได้ยังไงทำไมต้องเป็นโรมันในยุคนั้นเนี่ยนะฮะในรัชกาลที่ห้ารัชกาลรัชกาลที่ห้าท่านเนี่ยก็เอา สถาปนิกเอา ช่างฝีมือจากอิตาลีเนี่ยโดยเฉพาะจาก หลายๆเมืองเนี่ยนะคะมารวมกันไว้ในการที่จะมาสร้างความศิวิไลหรือว่ามาสร้างอาคารที่เป็นปูนซึ่งช่างไทยนะไม่ถนัดเลยเนี่ยเอามาจากอิตาลีด้านหลังเนี่ยค่ะอาจารย์ศิลป์พิรศรีเป็นผู้ออกแบบนะฮะซึ่งก็เป็นจิตรกรชาว อิตาลีอาจารย์ศิลป์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถนัดเรื่องของการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่แต่ว่าเนี่ยค่ะเรื่องของการสร้างงานปั้นต่างๆวันนี้เนี่ยเป็น มาในยามกลางคืนมาในแบบกลางคืนเพราะฉะนั้นก็จะสวยงามมากแล้วก็มี lighting ที่หลายๆคน มาแล้วเพลินตารื่นรมรื่นเริงมาก Night Museum เธอนี่คือส่วนหนึ่งของการจัดงานนะคะงานจะมีถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นถึงวันเสาร์นี้ซึ่งยังมีเวลาหลายๆคนดูคลิปนี้พี่บอยอยู่เนี่ยก็อยากให้มานะคะค่าเข้าสองร้อยบาทประเด็นคือทำไมต้องมาเพราะว่าพี่บอยคิดว่ามาแล้วเราจะได้เพลิดเพลินเนาะในยุคที่เราเองอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้รู้อะไรเยอะเกี่ยวกับความสำคัญของพระราชวังพญาไทแห่งนี้นะฮะนี่เป็นพระราชวังตากอากาศของรัชกาลที่ห้า พอท่านสวรรคตเสร็จรัชกาลที่หกก็มาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกครองศิลปะบทประพันธ์วรรณกรรมรวมไปจนถึงนะฮะการ สร้างความเจริญรุ่งเรืองในยุครัชกาลที่หกของท่านนะฮะนี่คือ พระราชวังพญาไทที่มีความสำคัญกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทราบเลยว่าท่านเนี่ยมีพระอัจฉริยภาพหลายด้านนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของงานวรรณกรรมหรืองานวรรณศิลป์เท่านั้นในเรื่องของการปกครองการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับคนไทยในยุคนั้นก็เริ่มต้นหลายๆเรื่องในรัชกาลที่หกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่คือสวนที่เนรมิตขึ้นมาโดยใช้ เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนั่นแหละแต่ก็พยายามนะคะพยายามที่จะทำให้คนมีส่วนร่วมมากๆเลยนี่คือ Night Museum ชื่นชมการจัดงานมากๆแล้วเชื่อว่าคนไทยที่ดูคลิปพี่บอยอยู่เป็นแสนๆคนเนี่ยตามเพจพี่บอยเป็นแสนคนเนี่ย หลายๆคนเนี่ย ไม่มีโอกาสมาหรอกเพราะอยู่ต่างจังหวัดแต่พี่บอยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้ เพลิดเพลินไปเหมือนกับที่ทุกพี่บอยได้มายืนตรงนี้นี่นี่คือโฉมหน้า โฉมหน้าของคนที่คิดงานนี้ขึ้นมานะคะแม่เอื้อของเรา
เออ
ขอบคุณมากที่ทำให้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทำให้เรามีความสุขและเพลิดเพลินมากเออ
นะคะ ขอบคุณคนไทยด้วยค่ะ ที่แวะมาเยี่ยมตลอดสามสิบสองวันค่ะ
เรา เราต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะรัชกาล่ที่หก
ค่ะ ใช ค่ะ ก็
ท่านสร้างของงามงดงามไว้นี่ร้อยหนึ่งหรือว่าร้อยเอ็ดปี
ใช่แล้ว แล้วนี่คือดินแดนประวัติศาสตร์ที่อยากให้คนไทยหวงแหนนะคะแล้วก็ดูแลให้เรียบ
ที่ ใช่หลายคนน่ะ หลายคนแค่มากินกาแฟ
ค่ะ
หลายคนแค่
<laughs> ใช่
มารักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแต่หลายคนยังไม่รู้ว่าที่นี่คือ
ค่ะ ค่ะ
ประวัติศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาประเทศไทยจนถึงยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ ใช่ พระองค์ท่านทรงพระเมตตาสูงส่งมากค่ะเรามีชีวิตที่ดีได้ด้วยพระองค์ท่านนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะลากันตรงนี้นะคะงานจัดถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นเสาร์ที่สิบหกถูกไหมคะ
ค่ะ เสาร์ที่สิบหก เป็นวันสุดท้ายค่ะ
สิบหกมีนาคมวันสุดท้าย
หลั่งไหลมาเลยนะคะค่ะค่ะ
มาได้เลยมาแล้วถ่ายรูปสวยๆมาแล้วทุกคนจะภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ค่ะ คนไทยค่ะจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ